สวัสดีครับผมชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่ สี่ มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนอนตีสองตรงครับเพื่อนครับช้อปปี้ครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับคองเอ็นเนเดส เอฟซีครับณเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมานะครับเป็นลีกซาอุครับอักนัสพบกับอัลคาริชครับณเวลาห้าทุ่มสิบนาทีครับส่วนนะครับเป็นลีกซาอุโปรลีกเช่นเดียวกันเลยครับอัลเวด้าเมกาพบกับอัลฮิลาครับประมาณตีหนึ่งตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับระหว่างท็อตแนมสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศน่าติดตามอย่างท็อตแนมสเปอร์พบกับแมนยูครับโดยตีตัวไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเดิมพันทั้งสองทีมต้องการชนะเพื่อคว้าแชมป์และโอกาสในการเล่นรายการที่ใหญ่กว่านี้ครับวันเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้านี้เองครับสถิติการเจอกันหกเกมหลังสุดนะครับท็อตแนมสเปอร์ชนะสี่เสมอสองไม่แพ้กับแมนยูเลยครับสถิติทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับแองเจิลปอเตโกคูครับกุนซือของท็อตแนมสเปอร์เกมมีต่อของเจคอบแรมซี่ที่โทษแบนครับมาคาเลฟฟอร์ดแล้วก็โยรีเดอร์มองมีการบาดเจ็บครับทั้งหมดจะมาเราสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในใช้งานของอารีเกรย์ปาเปซาเนรุชวังมิกกี้มัววิลสันโอเดเบิร์กชอนฮงมินแล้วก็มาตินเตลและสองเกมนี้ครับและเรื่องฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูเกมนี้ไม่มีตัวของโทบี้คอริเออร์เดียโกดาโรเอเดนเฮเวนยูอาชาโยชูอาเชิร์กซีเยนี่โยโรมาไตเดลิกเลียนโดมาติเนสที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดครับทั้งหมดจะมาสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับแดนการใช้งานของนูแชร์มาซาอุยบรูโน่โจโชเอ็นบอเจสเฟอร์นันเดสกาโรเฮนริกคาเชมิโรและก็แพทริกดอกูนะจะวางอามาเดียโรเมสันเมาแล้วก็รามุนไฮลุนและล่าสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับตอนนี้สเปอร์ที่สิบเจ็ดเกมล่าสุดท็อตแนมสเปอร์บุกไปแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามไม่ชนะมาสองเกมติดแล้วครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแมนยูครับอันดับที่สิบหกเกมล่าสุดแมนยูบุกไปแพ้เชลซีศูนย์ต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามไม่ชนะมาสองเกมติดแพ้สองเกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วไม่ค่อยดีเช่นกันครับในวันนี้ครับตอนนี้สเปอร์ต้องการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญอย่างมากสำหรับพวกเขาค่ะที่แมนยูครับต้องการคว้าแชมป์เหมือนกันเพื่อกอบกู้สถานการณ์ครับว่าเกมนี้สูสีและเข้มข้นแน่นอนครับเพราะสเปอร์เนี่ยภายใต้การคุมทีมของเอเจลโปเตโกคูครับน่าจะเน้นเกมรุกที่ดุดันโดยมีชอนฮงมินเป็นตัวทีเด็ดขณะที่แมนยูครับมีรูเบนอโมริมจะเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นรอสวนกลับโดยมีบรูโน่เฟร์นันเดสตัวขับเคลื่อนเกมแล้วคาดว่าท็อตแนมสเปอร์จะเป็นฝ่ายครองเกมแล้วสร้างโอกาสได้มากกว่าครับสกอร์ดครับท็อตแนมสเปอร์เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับวางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลอาเซียนครับระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับคองเอ็นเอ็นเดนเอฟซีรอบชิงชนะเลิศเกมที่สองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนคองเอ็นเอ็นเดนเอฟซี ในรอบชิงชนะเลิศอาเซียนคลับแชมเปี้ยนลีกนัดที่ สอง จากเกมแรกบุกไปเสมอด้วยสองประตูสองครับเกมนี้บุรีรัมย์ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านหวังคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลครับส่งของเอ็นครับหวังบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์เพื่อคว้าแชมป์ไปครองให้ได้ครับเพราะว่าเจอกันนะครับทั้งสองทีมเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกรายการนี้โดยคลองเอ็นเปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูสองครับก่อนหน้านี้ก็เจอกันในรายการเดียวกันเมื่อปี สองสี่ครับเป็นทางของคอนเอ็นเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูหนึ่งครับและที่ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับออสมารอสกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเกมนี้มีตัวของสุพนัทเหมือนตานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสามต่อสามครับในการใช้งานของธีราทรบุญมาทันปีเตอร์ชูดลูคัสคราปิมนรุชวังสุภาชัยใจเด็ดกีเอเมปิโชรีแล้วก็สุภโชคสารสารและสองเกมวันนี้ครับทางฝั่งคลองเอ็นเนนเอฟซีครับมานูเอลปองกิวกูซือของคลองเอ็นเกมนี้มีตัวของดวนมันเฮาครับที่มีการบาดเจ็บรบกวนครับทั้งหมดจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อสามครับแต่การใช้งานของเจสันแพรเดนเลฟาร์มทารองวิกเตาแล้วก็เรวันโดแนวรุกจะวางตัวของเรอัลอาตูอารันกาฟิเต้แล้วก็เหงียนกวงไฮและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับที่หนึ่งครับในตารางคะแนนเกมล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวเจ็ดประตูศูนย์ครับในรายการไทยลีกครับหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงประตูได้สามเกมติดต่อกันแล้วครับของเอ็นในเอ็นเอฟซีอันดับที่ห้าครับเกมล่าสุดของเอ็นเนี่ยเปิดบ้านเสมอฮองรินฮาตินศูนย์ประตูศูนย์ครับในรายการเวียดนามดิวิชั่นวันครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์ไม่ชนะมาสองเกมติดแล้วครับในวันนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและต้องการคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลครับว่าเปิดเกมรุกเข้าใส่ต้นเกมขณะที่ของ เอ็น เอ็น เอฟ ซี ครับต้องบุกเยือนและต้องคว้าประตูแชมป์เช่นกันครับว่าเกมนี้เน้นเกมรับที่เหนียวแน่นรอโอกาสสวนกลับครับเกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่สูสีสู้สนุกครับความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านของบุรีรัมย์น่าจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้ในที่สุดครับก่อนแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะของ เอ็น เอ็น เอฟ ซี สองประตูหนึ่งครับฟันธงคำตอบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสักครู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลีกซาอุโปรเฟชชั่นอลลีกครับโดยอักนัสพบกับอัคาริชครับอักนัสทีมอันดับที่สี่ของตารางต้องการชนะเพื่อทำอันดับให้ดีขึ้นครับส่วนอัลคาริชทีมอันดับที่สิบต้องการแต้มเพิ่มความอยู่รอดในลีกสูงสุดครับควรเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้านี้เองครับในลีกซาอุดิอาระเบียอัลนัชครับบุกไปชนะอัลคาริชสามต่อหนึ่งครับจากสถิติการเจอกันหกเกมหลังสุดอัลนัชชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ให้กับอัลคาริชเลยครับสำหรับฝั่งอัลนาชครับสเตฟานโนเปียรีกุนซือของอัลนัชเกมนี้คาดว่าจะมาหมดสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานของอับดุลมาชิชอัสุราฮิมมาเชโรโปโซวิชแนวรุกจะวางซาริโอมาเน่โอตาวิโอเมริสันไอมานไอเฮียแล้วก็จอห์นดูรันและซอเกมวันนี้ครับถ้าที่ฝั่งอัลคาริชครับจอจอสโดนิกกุนซือของอัลคาริชเกมนี้คาดว่าจะมาหมดสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานของมัชชูฮัมซี่มาติอัสคาราโชแนวรุกจะวางโทมัสยูนคอสตาสตาฟูนิชซาเล่อบูสมาดแล้วก็อับดุลลาอัลซาเลมและซอเกมวันนี้ครับโฟร์สุดครับอนัสอันดับที่สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออัธวรหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงประตูได้สิบสองเกมติดเกมในบ้านไม่ชนะมาสามเกมติดแล้วครับฟอร์มโดยรวมแล้วขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะเกมในบ้านครับอัลคาริชอันดับที่สิบครับเกมล่าสุดชนะอัลอูรูบัชสองประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่เกิดทั้งสองยิงประตูพร้อมกันสี่เกมติดยิงประตูได้สี่เกมติดต่อกันแล้วครับฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่ายมากในวันนี้ครับอัลนาเชอร์ต้องการ ชนะเพื่อทำอันดับขึ้นไปให้ดีขึ้นเกมรุกเฉียบคมเกมรับที่มีปัญหาส่วนอัลคาริชครับต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอดเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมรับเสียประตูง่ายเกมนี้ครับว่าอัลนัชได้เป็นฝ่ายครองเกมมากกว่าบุกเข้าใส่ส่วนอัลคาริชครับเน้นตั้งรับหลอกสวนกลับอย่างไรก็ดีครับคุณภาพทีมผู้เล่นเหนือกว่าอัลนัชน่าเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ที่สุดครับก็ได้ครับอัลนัชชนะอัลคาริชสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับเอาต่ออัลนัชครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลีกซาอุโปรเฟชชั่นอลลีกเช่นเดียวเลยครับระหว่างอัลเวดาพบกับอัลฮิลาครับอัลเวดาเมกาทีมอันดับที่สิบห้าของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลฮิลารองจ่าฝูงอัลเวดาต้องการสามแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นส่วนอัลฮิลาต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นแย่งแชมเปี้ยนลีกผลการเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดอัลฮิลาเปิดบ้านชนะอัลเวดาเมกาสี่ประตูหนึ่งในเดือนมกราคมปีสองพันห้าสิบสี่การเจอกันของเกมหลังสุดอัลเวดาเมกาไม่ชนะได้เลยครับโดยเสมอสองเกมแพ้สี่เกมครับในทางฝั่งอัลเวดาเมกาครับโยเซฟชิลาบาวเวอร์กุซือของอัลเวดาเมกาจะวางแผนรบในระบบสี่ต่อสี่ต่อสองครับแดนกลางใช้งานตัวของโมเมดอามาคาซีวารีบัคควีนจูนิโอบัคูนาอาลาอาลาฮินกองหน้าจะเป็นอับดุลลาชินนูโอเดียนอิเกลโรไม่มีข้อมูลผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับสวัสดีฝั่งอัลฮิลาครับอัลฮิลานโมฮัมหมัดกุซือของอัลฮิลานครับคาดว่าจะมาระบบสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งครับแดนกลางใช้งานตัวของลูเบนเนลสันมัคคอมโมฮัมเหม็ดคาโนเซอร์เก้มิรินโควิชซาวิชซาเลมอาราซารีกองหน้าจะเป็นอเล็กซานดามิโตวิชไม่มีข้อมูลผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเช่นกันเลยครับฟอร์มล่าสุดนะครับอัลเวดาเมกาในที่สิบห้าเกมล่าสุดบุกไปแพ้อัลกาดาชิยาหนึ่งต่อสามครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสี่แพ้สองไม่ชนะมาเจ็ดเกมติดต่อกันในบ้านแพ้หกเกมจากแปดเกมหลังสุดครับอัลฮิลาอันดับที่สองครับเกมล่าสุดบุกไปชนะอัลฟาสสี่ต่อสามครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งไม่ชนะกันมาสามสิบเกมติดต่อกันยิงประตูได้ต่อเนื่องสิบสองนัดติดฟอร์มเดิมถือว่าแข็งแกร่งมากครับในวันนี้ครับอัลเวดาเมกาต้องการแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นแต่ฟอร์มในบ้านไม่ดีนักครับขณะที่อัลฮิลาต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นแชมป์และมีเกมรุกที่อันตรายครับว่าอัลฮิลาเป็นฝ่ายบุกเกมมากกว่าอัลเวดาเมกาเน้นตั้งรับหลอกสวนกลับอย่างไรก็ดีครับศักยภาพทีมเหนือกว่าครับว่าอัลฮิลาน่าจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปได้ครับสกอร์ได้ครับอัลเวดาเมกาแพ้อัลฮิลาหนึ่งต่อสามครับฟันธงครับต่ออัลฮิลาครับโอเคสการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากวันนี้ครับหากใครชอบลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม